สวัสดีครับ แกะกล่องอเนกประสงค์ทำจากแก้วนะครับของ superlock นะครับ ก็อันนี้ยังซีลอยู่นะครับ มาแกะกันต้องถ่ายวิดีโอด้วย เพราะว่าเผื่อมันแตกจะได้เคลมได้นะครับ โอ้ เหนียว โอเค ชึง แป๊บนึงนะครับ โอเค มาแล้ว โอเคห่อมาใน bubble อย่างเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวนะ ค่อยๆค่อยๆแกะก่อนเพื่อไม่ให้ bubble เสียหายนะครับ โอเค การกรีดนิดนึงที่ bubble เนี่ย มันจะ หมายถึงว่ากรีดตรงเทปใสนะครับ มันทำให้แกะง่ายแบบง่ายเลย แล้วก็ไม่เสีย bubble ด้วย เราสามารถเอา bubble ไปห่ออย่างอื่นต่อได้ สำหรับคนที่ชอบเอา ของไปปล่อยต่อนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ bubble อีกเลยนะครับ ตลอดชีวิต เพราะเราก็ชอบซื้อเหมือนกัน แล้วเราก็ซื้อของมาเพื่อให้ได้ bubble แล้วก็เอา bubble ไปขาย ไม่ใช่เอา bubble ไปห่อของที่จะขายต่อ โอ๊ยติดมาเยอะจัง เดี๋ยวเด้อ คลิปนี้น่าจะ8 นาทีนะครับตัดเทปใสอยู่ ตัดด้วยความประณีตนะครับ โอเค ออกมาแล้ว แป๊บหนึ่งนะ อ่ะตัดพอประมาณนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าสภาพเป็นยังไงนะฮะ ว่าแต่มันเปิดตรงไหนล่ะ อันนี้เป็นเซต2แถม2นะครับ710มั้ง700เท่าไหร่วะ710 ml นะครับ เป็น4ใบนะครับ มีเทปติดตรงตูดมาด้วยเดี๋ยวกรีดตรงนี้เลยชึบ ออกยากอีก โอเค เย้ได้หมดแล้ว อ่ะอันนี้ใบแรกนะครับ โอเค ตรวจสภาพแก้ว โอเคเรียบร้อยดีไม่มีปัญหา ครับ ใบแรกผ่าน ใบ2นะครับ มีรอยแบบเหมือนเป็นช่องเป่าลมแอร์นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ อ่ะผ่านไม่มีอะไร นิดหน่อย โอเค อ่านที่3นะครับ ตรงขอบมันอาจจะมีรอยสครัชนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีแอร์ซึ่ง มันก็ไม่ได้ หนักหนาอะไรนะครับ ตัวแก้วก็หนาใช้ได้นะครับ โอเค3ผ่าน แล้วก็สุดท้ายนะฮะ โอเค ไม่มีอะไร โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยดี โอเคครับ เป็นสีครีม2อันนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน2อันนะครับ เรียบร้อย บ๊ายบาย